สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการกฎหมายใกล้ตัวนะครับรายการที่จะหยิบยกประเด็นต่างๆที่น่าสนใจจากพระราชบัญญัติมาสร้างความรู้และความเข้าใจให้กับคุณผู้ชมนะครับและในวันนี้ครับเราจะนำประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจซึ่งพูดถึงกันมากเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อมีคนไทยพลัดถิ่นกลุ่มหนึ่งครับได้รวมตัวกันเดินเท้านะครับจากด่านสิงขรชายแดนไทยพม่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มายังรัฐสภากรุงเทพมหานครนะครับเพื่อพวกเขานั้นจะมาทวงถามสิทธิ์ของการได้รับสัญชาติไทยคืนนะครับซึ่งพวกเขานั้นต่อสู้เรียกร้องกันมาอย่างยาวนานนับสิบปีวันนี้เราจะได้มาทำความเข้าใจกับประเด็นกฎหมายฉบับนี้กันว่ามีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตในความเจ็บปวดบนความเหลื่อมล้ำของพวกเขาอย่างไรกันบ้างนะครับในช่วงแรกนั้นเราจะติดตามจากสกู๊ปรู้ทันกฎหมายกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อครับ
ทุกวันนี้เราอยู่กันไม่ต่างอะไรกับหมาที่เจ้านายไม่รัก จะไปพึ่งใครก็ไม่มีคนที่จริงใจ เลยต้องอยู่กันอย่างก้มหน้าตลอด อยู่อำเภอแม่สอดมานานกว่า สามสิบ ปียังไม่ได้บัตรประชาชน ไปสมัครงานที่ไหนก็จะให้ค่าแรงเท่าแรงงานต่างด้าว เมื่ออยู่พม่าถูกมองว่าเป็นไทย แต่เมื่อกลับมาแผ่นดินไทยของบรรพบุรุษ กลับถูกทางการยัดเยียดให้เป็นคนสัญชาติพม่าเป็นคนต่างด้าวในแผ่นดินของตัวเอง นี่คือส่วนหนึ่งจากเสียงสะท้อนชีวิตจริงของกลุ่มคนไทยพลัดถิ่น ที่ขอให้ได้สัญชาติไทย เพียงเพื่อหวังให้ลูกหลานได้มีความมั่นคงในชีวิต เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาหลายคนคงเคยได้ยินข่าวที่กลุ่มคนไทยพลัดถิ่น ซึ่งเป็นลูกหลานไทยแต่ไร้สัญชาติ เดินเท้าจากด่านสิงขร ชายแดนไทยพม่าเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มุ่งเข้าสู่กรุงเทพมหานคร เพื่อเดินทางไปยังรัฐสภา ในการทวงพระราชบัญญัติสัญชาติว่าด้วยการคืนสัญชาติให้คนไทยพลัดถิ่น กลุ่มคนกลุ่มนี้เติบโตและใช้ชีวิตบนผืนแผ่นดินไทยมาโดยตลอดแต่ต้องกลายเป็นคนในบังคับของประเทศเพื่อนบ้านอันเนื่องมาจากสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงอาณาเขตระหว่างประเทศไทยกับอังกฤษเจ้าอาณานิคมของพม่า ตั้งแต่สิ้นสุดยุคสงครามอินโดจีนโดยพวกเขาได้อยู่และอาศัยในอาณาเขตที่เป็นของคนไทยมาก่อนเช่นเมืองทวายมะริดและตะนาวศรีก่อนที่จะมาเป็นของประเทศพม่าในเวลาต่อมา หลังจากประเทศพม่าได้ประสบปัญหาทั้งทางด้านการเมืองสังคมและเศรษฐกิจทำให้คนไทยกลุ่มนี้ได้อพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและระนองโดยไม่มีสัญชาติไทยซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อพวกเขาทั้งในเรื่องที่อยู่อาศัยการเดินทางการทำงานการรักษาพยาบาลและการศึกษาเหมือนเหมือนกับพี่น้องคนไทยอื่นๆทั่วไป
คนไทยพลัดถิ่นนั้นความจริง มีมานาน ตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่ห้าที่ที่เราต้องเสียดินแดน ทางตะวันตกให้แก่อังกฤษซึ่งก็คือติดกับพม่านั่นแหละแล้วก็เสียดินแดนเพื่อรักษาเอกราชไว้เพราะอังกฤษก็แน่นอนมีอิทธิพลเหนือพม่าก็ลุกลานเข้ามาเพราะนั้นพอเราเพื่อให้รักษาเอกราชไว้ก็พระองค์ท่านรัชกาลที่ห้าก็เฉือนอะเหมือนกับว่าเอาจังหวัดทวายมะลิดอะไรพวกนี้ยกให้แก่อังกฤษไปซึ่งต่อมาเมื่อ พม่าได้เอกราชก็ตกเป็นของพม่าคนที่มันติดกับที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย เขาก็อยู่ๆเนี่ย เอ้ยเคยเป็นคนเขาเป็นคนไทยอ่ะแล้วเสร็จแล้วพอถูกดินแดนมาแบ่งกั้นแบบนั้นเขาก็กลายเป็นคนของชาติชาติชาติพม่าเขาก็งงครั้งแรกก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ ประเทศ พม่าไม่รับเขาว่าเขาเป็นคนพม่าเขาก็กลับมาหาเมืองแม่ดีกว่า ก็ข้ามเพราะดินแดนมันติดกันอยู่แล้วเพียงแต่เดินไปเดินมาแค่นั้นเองมีเส้นแดนแบ่งกั้นแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเขาก็เดินมาฝั่งเป็นฝั่งไทยในปัจจุบันเนี้ยก็เดินข้ามมาพอเดินข้ามมา รัฐบาลไทยก็บอกไม่ใช่คนไทย เพราะ คุณคุณไม่ได้อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาไม่มีสัญชาติ ไม่ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงเขาก็เลยเรียกตัวเขาเองว่าคนไทยพลัดถิ่น
ด้วยเหตุนี้กลุ่มคนไทยพลัดถิ่นจึงได้รวมตัวกันจัดตั้งเป็นเครือข่ายแก้ปัญหาการคืนสัญชาติคนไทยเพื่อเรียกร้องการคืนสัญชาติโดยสนับสนุนการยกร่างแก้ไขพระราชบัญญัติสัญชาติเพิ่มเติมว่าด้วยการคืนสัญชาติไทยให้คนไทยพลัดถิ่นเพื่อร่างแก้ไขพระราชบัญญัติเข้าสู่สภา จนได้ผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและมีการยืนยันลงมติอีกครั้งในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ผ่านร่างพระราชบัญญัติสัญชาติฉบับนี้อย่างเป็นทางการเพื่อให้มีผลบังคับใช้เป็นกฎหมายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นไป โดยเหตุผลสำคัญในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้คือในมาตรา สาม ให้เพิ่มบทนิยามคำว่าคนไทยพลัดถิ่นระหว่างบทนิยามคำว่าคนต่างด้าวและบทนิยามคำว่าคณะกรรมการในมาตรา สี่ แห่งพระราชบัญญัติสัญชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด คนไทยพลัดถิ่นหมายความว่าผู้ซึ่งมีเชื้อสายไทยที่ต้องกลายเป็นคนในบังคับของประเทศอื่นโดยเหตุอันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงอาณาเขตของราชอาณาจักรไทยในอดีตซึ่งปัจจุบันนั้นมิได้ถือสัญชาติของประเทศอื่นและได้อพยพเข้ามาอยู่อาศัยในประเทศไทยเป็นระยะเวลาหนึ่งและมีวิถีชีวิตเป็นคนไทยโดยได้รับการสำรวจจัดทำทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎรภายใต้หลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่คณะรัฐมนตรีกำหนดหรือเป็นผู้ซึ่งมีลักษณะอื่นทำนองเดียวกันตามที่กำหนดในกฎกระทรวง
กฎหมายฉบับนี้ก็เป็นการปรับให้กฎหมายสัญชาติหลักนะคะ คือพรบสัญชาติ สองห้าศูนย์แปด เนี่ยมีศักยภาพในการคืนสัญชาติไทยโดยหลักสืบสายโลหิต กล่าวคือเป็นสัญชาติไทยดั่งบุพการี กับบุตรหลานของคนเชื้อสายไทยที่ติดไปกับดินแดนที่เสียไป หรือเป็นคนเชื้อสายไทยที่อพยพออกจากประเทศไทยไป แล้วเราประสงค์จะให้เขากลับมามีสัญชาติไทยดั่งบุพการีไม่ใช่การแปลงสัญชาติ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยแก้ปัญหาในอดีต แล้วก็จะต้องแก้ปัญหาในอนาคต ค่ะ ที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทย
ทั้งนี้เมื่อพระราชบัญญัติสัญชาติฉบับที่ ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ประกาศใช้จะทำให้กลุ่มคนไทยพลัดถิ่นกว่า สองหมื่น คนมีความมั่นคงในชีวิตทั้งในด้านความเป็นอยู่การประกอบอาชีพและสวัสดิการต่างๆอย่างถูกต้องตามกฎหมายเพื่อลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนอย่างแท้จริง
ตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรื่องดำรงก็เพราะเราทุกคนตื่น เธอชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรื่องดำรงก็เพราะเราทุกคน
ช่อสะอาด สัญลักษณ์ส่งเสริมคุณธรรมความดี สำนักงานปปช.
เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดี ถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรม คืนทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร
ความดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องช่วยกันทำ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สนับสนุนคนไทยทำดี
ช่วงที่สองของรายการกฎหมายใกล้ตัวนะครับกับพระราชบัญญัติสัญชาติว่าด้วยการคืนสัญชาติไทยกับคนไทยพลัดถิ่นนะครับซึ่งพวกเขานั้นได้เรียกร้องต่อสู้กันมาอย่างยาวนานนับสิบปีนะครับพระราชบัญญัติฉบับนี้มีผลบังคับใช้ตามกฎหมายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับในช่วงนี้เราจะมาสนทนาในประเด็นนี้กับความสำคัญของพระราชบัญญัติฉบับนี้กับท่านสสผุสดีตามไทยนะครับซึ่งท่านเป็นสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์สวัสดีครับท่านสสครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก่อนที่เราจะลงถึงสาระสำคัญของพระราชบัญญัติสัญชาติฉบับนี้นะครับอยากจะให้ท่านสสได้ไล่เลียงถึงที่มาที่ไปและก็ความสำคัญ
ค่ะ
ที่พวกคนไทยพลัดถิ่นต้องเรียกร้องต่อสู้กันมาอย่างยาวนาน
คือจริงๆแล้วเนี่ยคนเหล่านี้ต้องถือว่าเป็นคนไทย
ครับ
คนไทยแท้ๆเลยนี่นะคะ เพียงแต่ว่าเขาเนี่ย เวลาพวกเราในฐานะที่เป็นสสนะคะไปรับฟังความเห็นของเขาเนี่ยเราก็เคยเดินทางไปถึงระนองชุมพรนะคะเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยแล้วก็เขาก็บอกว่าเขาน่ะเป็นคนไทยถิ่นพลัด ไม่ใช่คนไทยพลัดถิ่นคนไทยถิ่นพลัดหมายถึงว่าเดิมเนี่ยเขาก็อยู่บนผืนแผ่นดินไทย
คนไทยถิ่นพลัด
แต่อยู่ดีๆวันดีคืนดีเนี่ยก็มีการขีดเส้นนึกออกไหมคะหลังจากเป็นภาวะเรื่องของสงครามบ้างเรื่องของอะไรบ้างก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องกลายไปเป็นคนที่อยู่นอกเขตประเทศไทย
ครับ ครับ อื
เพราะฉะนั้นจริงๆคือถิ่นพลัดเขาบอกว่าเขาไม่ได้ย้ายไปไหนเลยตัวเขาเองเออ
ม ถิ่นพลัด เพราะถ้าเกิดพลัดถิ่นนี่จะแปลว่าออกจากถิ่นไปเอง
ออกจากถิ่นไปเองใช่แต่เนี่ยเขาคือถิ่นมันพลัดไปแล้วตัวเขาเนี่ยอยู่ที่เดิม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นความปรารถนาของเขาอย่างมากที่สุดเลยว่าทำไมเขาเนี่ยเวลาที่มาขีดเส้นแล้วเนี่ยเขาเลยกลายเป็นคนนอกคอกต้องว่าอย่างนั้นเถอะค่ะแล้วก็แต่เมื่อก่อนโน้นเนี่ยหลังจากสงครามเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกคือคนโดยทั่วๆไปเนี่ยเข้าใจว่าคงจะไม่ได้รู้สึกถึงความสำคัญนักในเมื่อบ้านอยู่ตรงนั้นเขาก็สามารถมีมีการดำเนินชีวิตได้ใช่ไหมคะแต่ว่าอยู่ไปอยู่มาเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเรื่องสัญชาติเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่สำหรับแต่ละคนถูกไหมคะ
ครับ ใช่
เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีที่ยืนอยู่ตรงไหนเลยถ้าเผื่อเขาไม่ได้มีสถานภาพในเชิงสัญชาติเนี่ยนะคะให้ชัดเจน
ครับ
เพราะฉะนั้นคือพอเอ่อตอนช่วงนั้นเข้าใจว่าแม้ประเทศไทยเองอาจจะเคยประกาศนะคะว่าเอาละท่านทั้งหลายที่ถิ่นพลัดไปนะคะให้มาลงชื่อลงอะไรนะแต่เข้าใจว่าหนึ่งอาจจะทางการเนี่ยประกาศไม่ค่อยจะครบครันคือไม่สามารถที่จะไป
ไม่ทั่วถึง
ใช่ไม่สามารถจะไปครอบคลุมคนทุกคนได้ต้องยอมรับว่าเวลาคนเขาอยู่
ครับ
อยู่ในท้องทุ่งไร่นาอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็อาจจะไปไม่ถึง
ครับ
มาวันหนึ่งมีลูกหลานคราวนี้เริ่มจะมองเห็นแล้วความสำคัญเริ่มจะมองเห็นว่าเราไม่มีคุณค่าเลยในการที่จะเป็นประชาชนของประเทศไหน
ครับ
ถึงได้บางคนก็มีการอพยพนะคะอพยพข้ามมาแล้วก็มาอยู่ในประเทศไทยเพียงแต่ว่าพอข้ามมาอยู่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ถือสัญชาติตัวเองได้ นึกออกไหมคะคือมันพอเว้นช่วงหายไปนานเนี่ยมันไม่มีเรื่องของการทะเบียนบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยมันก็หลุดหายไปนานถือว่าต้องตกร่องไปเขาก็เลยมีความรู้สึกเขาเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับ จะเรียกว่าตกสำรวจอย่างนี้ได้ไหม
ต้องเรียกว่าตกเลยตกสำรวจเลยเขาก็อยากจะขอความเป็นธรรมโดยให้ประเทศไทยเนี่ยคืนสัญชาติให้เขาเขาได้ไหมสัญชาติของเขาเขาถือว่าเขามีมาแต่กำเนิด
ครับ
คือนี่หมายถึงรุ่นพ่อแม่เขานะคะเพราะบางครอบครัวเนี่ยพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้ตอนนี้เขาก็บอกว่า เอ้ยไม่ได้แล้วต้องให้เขาบ้างนะคะเขาก็เลยรวมตัวกันเพื่อที่จะเรียกร้องนะคะที่จริงเขาก็เรียกร้องมานานหลายปีแล้วก็มีกระทั่งว่ามีหลายคนที่เขารวมตัวกันเองพยายามที่จะหนึ่ง วางระบบข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ดี เอ็น เอ บ้างเรื่องอะไรบ้างเนี่ยเขาเขาก็ทำกันอย่างเป็น
เป็นระบบ
มโหระทึกกึกกือนะคะใช่ใช่แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้สักทีจนล่าสุดเลยจำได้ไหมคะว่าตอนที่ช่วงกำลังจะมีการเขียนกฎหมายกันเนี่ยเขาก็มีการเดินเท้า
ครับ ครับมาจากประจวบ
มาจากนู่นระนองชุมพรประจวบไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะคะแล้วก็มาถึงที่สภาแต่ตอนช่วงนั้นเนี่ยจริงๆก็ได้มีการร่างนะคะกฎหมายก็พยายามที่จะพูดคุยกันแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็จริงๆได้รับการสนับสนุนอย่างมากเลยจากนักวิชาการ
ครับ ครับ ครับ
ที่เป็นผู้ชำนาญการเรื่องของชาติพันธุ์ ถ้าคิดให้ดีก็คือให้เขามาเป็นคนที่ถูกกฎหมายใช่ไหมดีเหรอคะอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าคนที่เข้ามาไม่ถูกกฎหมายนะคะแต่คือเข้ามาอยู่ในประเทศไทยมันมีหลายเรื่อง
ครับ
หนึ่งเรื่องการได้สัญชาติก็มีถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขหรืออันที่สองถึงแม้เป็นคนต่างด้าวแต่ก็ต้องเป็นคนต่างด้าวที่มีสถานภาพหมายถึงว่าเขาจะได้สามารถเดินอยู่บนท้องถนนได้อย่างไม่ต้องกลัวใคร
ครับ
แล้วก็สามารถที่ทำงานแล้วก็จ่ายภาษีแล้วก็เราจะได้ใช้เงินเหล่านั้นเนี่ยไปช่วยดูแลเขาด้วยเหมือนกัน
สืบเนื่องมาถึงข้อเพิ่มเติมในพระราชบัญญัติฉบับล่าสุดที่มีบทนิยามเรื่องของคำว่าคนไทยพลัดถิ่นเพิ่มเติมเข้าไปด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่
ครับ ตรงนี้มันมีคำจำกัดความชัดเจนว่ายังไง
ก็มีก็ต้องหมายถึงว่าเป็นคนไทยที่ <laughs> อย่างที่เขาเรียกตัวเองว่าคนไทยถิ่นพลัดนะจริงๆก็คือเป็นคนไทยนั่นแหละค่ะแต่เดิมเนี่ยค่ะคือหมายถึงเป็นคนที่มีเชื้อสายไทยเพียงแต่ว่าต้องถูกบังคับให้อยู่
ครับ
กลายไปเป็นคนอยู่ในบังคับของประเทศอื่นเนื่องจากการขีดเส้นเนี่ยค่ะขีดเส้นแบ่งดินแดนนั่นแหละค่ะคือคนไทยคนไทยพลัดถิ่นอย่างที่ว่าเนี่ยค่ะ
อืม ครับ ครับ แล้วทีนี้พอพระราชบัญญัติมีผลบังคับใช้ทางกฎหมายแล้ว
ค่ะ
เขาจะได้รับสิทธิประโยชน์กลับคืนมาอะไรบ้าง
อ๋อ ต้องเรียกว่าเขาอย่างนี้เลยแต่มันไม่ได้มาอย่างอัตโนมัตินะ
ครับ ครับ
คือคนเหล่านี้เนี่ยก็ต้องมายื่นเรื่องขอ
อา
นะคะ
ครับ
ขอให้คณะกรรมการเหล่านี้เนี่ยพิจารณารับรองว่าเป็นคนไทยพลัดถิ่นจริงรวมไปถึงลูกหลานเขาด้วยนะคะถ้าเผื่อว่าเขาเหล่านี้ ขยับมาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็โดยไม่เคยมีสัญชาติอื่นนึกออกไหมคะคนบางทีอยู่ตามชายแดน
ครับ
ก็ไม่ได้นึกสนใจหรอกค่ะว่าจะต้องไปเป็น
สัญชาติไหนอย่างไรครับ
สัญชาติอะไรใช่ไหมคะแต่อย่างนั้นละค่ะนั่นก็คือว่าต้องให้คณะกรรมการรับรองความเป็นคนไทยพลัดถิ่นเนี่ยต้อง เขียนออกมาอันนี้ค่ะก็คือจะเป็นเรื่องราวที่คนไทยเหล่านี้เมื่อ ผ่านการพิจารณาแล้วนะคะซึ่งไม่มีใครทราบว่า คณะกรรมการจะใช้เวลานานสักเท่าไหร่แต่เมื่อเขาได้สัญชาติแล้วเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
เขาต้องเป็นคนไทยที่มีสัญชาติไทยโดยการเกิดนะคะ คือหมายความว่าคนที่เป็นคนไทยเนี่ยมันจะมีอยู่หลายประเภทใช่ไหมคะ
ครับ
คนไทยที่ได้รับสัญชาติมาโดยการแปลงสัญชาติก็มี
อา
แต่คนไทยพลัดถิ่นเหล่านี้เนี่ยโดยกฎหมายฉบับนี้เองถ้าเผื่อเขาเหล่านั้นมายื่นคำขอแล้วก็ได้รับการพิจารณารับรองแล้วเขาก็จะสามารถเป็นคนไทยที่มีสัญชาติไทยโดยการเกิดฮะ
โดยการเกิด ครับ
เพราะฉะนั้นตอนช่วงที่เขาอพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย แล้วก็ยังไม่มีใครสามารถให้สัญชาติไทยได้เนี่ยสถานภาพของเขาก็คืออย่างบัตรประชาชนเนี่ยเขาต้องขึ้นคนละตัวใช่ไหมก็ขึ้นเป็นศูนย์บ้างอะไรบ้างเนี่ยเขาก็แล้วแต่
ใช่ครับ
ซึ่งเขาเนี่ยเขาบอกนะคะเวลาที่เราไปพบเขาเขาบอกเขาเจ็บปวดหัวใจที่สุด เจ็บปวดมากเพราะว่าเขาคือคนไทยไงแล้วทำไมสถานภาพของเขาถึงเป็นตัวเลขที่มันไม่เหมือนกับคนไทยอื่นๆนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมกฎหมายฉบับนี้ถึงได้เอื้ออำนวยให้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผ่านการพิจารณารับรองแล้วโดยคณะกรรมการเขาก็จะกลายไปเป็นคนไทย
ครับ
ที่มีสัญชาติไทยโดยการเกิด
พอจะแชร์ความรู้สึกเหล่านั้นผ่านทางรายการได้ไหมครับ
โอ้โหน้ำตาตกในเลย
อืม
ผืนแผ่นดินเนี่ยนะคะผืนแผ่นดินไทยเนี่ยนะคะแต่เขาจะไม่สามารถที่จะหนึ่งใช้บัตรประชาชนที่เป็นคนไทยโดยสัญชาติการเกิดได้เลยแต่คนบางคนที่เขาก็แบบเขาเรียกฮะยอมแพ้
อืม
ยอมแพ้ก็คือยอมที่จะเป็นคนไทยโดยการแปลงสัญชาติ
ครับ
นึกออกไหมคะ
ครับ
ซึ่งสำหรับอีกหลายคนที่เขาดื้อมากเลยไม่ใช่ดื้อต้องเรียกว่าอดทนมากเลยเพื่อหลักการเพื่ออะไรเขาไม่ยอมรับ
อืม
ในการที่จะมีบัตรที่บ่งบอกถึงการแปลงสัญชาติ
สิทธิที่สิทธิต่างกันไหมครับ
แต่เขา โอ้คนน่าจะต่างสิคะอย่างเช่นอย่างอย่างเช่นคนที่เป็นคนไทยโดยกำเนิดโอ้โหนี่มันคือคนไทยนี่ทำอะไรก็ได้แต่ว่ามันจะมีอีกหลายบางกฎหมายมั้งคะที่ไม่อาจที่จะทำให้คนไทยอ้าวเช่นยกตัวอย่างจะลงสสอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ อา
อ่าใช่ไหมคะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกเลยแล้วก็เวลาเขาเล่าเรื่องชีวิตเขาเนี่ยนะคะโอ้ต่างๆนานาคอยไปเป็นสิบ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 ปีเนี่ยนะคะต้องบอกว่าน้ำตาตกเลยจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วเขาสู้ทุกรูปแบบเลยนะ
อืม
โอ้เดินเท้ามาอะไรมาเนี่ยต้องนึกถึงนะคะตัวกระเปียกมาตั้งแต่หลานลูกคนแก่นะเขาก็มาอย่างเงี้ย
ไกลมาก ครับ
แล้วเราไม่พิจารณาให้เขาบอกเขาโหนี่ดีใจมากเลยจริงๆที่สภาเขา
อืม
ยินดีเต็มใจผ่านให้
ใช่ครับ แล้วก็เรียกร้องกันมาถึง
โอ้เป็นสิบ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 ปี
โอ้โฮนานมาก
สิบสิบสิบปี
จนผ่านรัฐบาลไป
คุณย่าคุณยายคุณอะไรต่ออะไรค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า มันไม่ได้เป็นข่าวมา เชื่อเหลือเกินว่าคนไทยอีกหลายๆคนคงจะไม่ทราบ
อืม ไม่ทราบ
แล้วก็อาจจะไม่เห็นความสำคัญด้วย
ถูก ถูกถูก
ครับ อยากให้ท่านสสได้บอกให้คนไทยกลุ่มอื่นๆได้เข้าใจถึงความสำคัญของคนกลุ่มนี้เหมือนกับเรา
ค่ะ ใช่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยอยากจะให้เข้าใจอย่างนี้ค่ะว่าอยากจะให้มีทัศนคติที่ดี
ครับ
นะคะต่อคนเหล่านี้อย่าไปนึกว่าอะไรกันนักหนาเนี่ยคือถ้าเราไม่เคยอยู่ในสถานะอย่างเขาไม่เคยอยู่ในรองเท้าเขาที่ต้องเดินอยู่บนความทุกข์เนี่ยนะคะ
อืม ครับ
เราจะไม่รู้เพราะการได้สัญชาติไทยสำหรับพวกเรามันง่ายมากไงคะนึกออกไหมคะคือเราไม่เคยประสบปัญหาอย่างนั้นเลยแต่ว่า
เราไม่มีปัญหาใด
ไม่มีปัญหาใดๆแต่สำหรับคนที่มีปัญหาเนี่ยอยากจะให้มีทัศนคติที่ดีนะคะต่อคนที่เขามีปัญหาอย่างนี้แล้วก็ต้องอยากจะให้
ๆครับ
ยอมรับนะคะแล้วก็ให้มีน้ำใจไมตรีมีความเมตตาต่อเขาเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะคะที่ที่ที่เขามีปัญหาหรือแม้แต่เรื่อง
ครับ
การการแปลงสัญชาติก็ดีหรือแม้แต่เรื่องของการที่จะให้สถานภาพอันถูกต้องแม้จะไม่ใช่เรื่องสัญชาติสำหรับคนที่เขามาทำงานอยู่ในประเทศไทยสำหรับคนที่เขาอาจจะเข้ามาโดยแบบต่างด้าวลักลอบมาแต่อยากจะให้คนไทยโดยส่วนส่วนรวมนะคะ
ครับ
มีใจเมตตาและต้องคิดว่าอย่างนี้ถ้าเผื่อให้สถานภาพกับคนต่างๆอย่างนี้นะคะอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย โอกาสที่เราจะประสบกับอาชญากรรมทั้งหลายแล้วก็อะไรเหล่านี้มันจะไม่มีและความมั่นคงของพวกเราเองที่เป็นคนไทยเนี่ยนะคะที่อยู่ในประเทศเนี่ยก็จะมีมากขึ้นในเรื่องของความปลอดภัยไม่อยากให้คนเหล่านี้ต้องไปเป็นขอมดำดินอยู่
อืม ครับ อืม ทีนี้มันมีอีกปัญหาหนึ่งที่พูดถึงกันอย่างเช่นว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐบางท่านที่อาจจะไม่ทราบในเรื่องของกฎหมายที่ตราหรือว่ามีผลบังคับใช้แล้ว
ค่ะ
ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะให้บริการได้เต็มที่กับคนไทยกลุ่มนี้ในช่วงก่อนหน้านี้ ตรงนี้มันมันมีปัญหาที่เอ่อยุ่งยากแล้วก็หนักขนาดไหนครับ
มันยุ่งสำหรับจริงๆทั้งสองฝ่ายคือสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐเองเนี่ยแต่โดยบริการโดยทั่วๆไปนะคะเช่นว่าจะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานคือเรื่องการศึกษาก็ดีเรื่องการบริการสาธารณสุขก็ดีเนี่ยโดยถัวเฉลี่ยแล้วนะต้องต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่รัฐนะคะเพราะไม่ว่าจะต้องจะถูกกฎหมายหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าโดยมนุษยธรรมเนี่ยเขาก็ทำให้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าคนพวกตัวเขาเองอะค่ะที่อาจจะไม่กล้าเดินเข้าไปหาและไปใช้บริการจึงได้ทำให้เขาเนี่ยถูกตัดตอนไปจากเรื่องการโอกาสที่ได้รับการบริการทางสาธารณสุขหรือแม้แต่เรื่องการศึกษาก็เหมือนกันเพราะการศึกษาวันนี้เนี่ยโดยนโยบายมาหลายปีแล้วนะคะว่าเด็กไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยต้องให้เขาได้เข้าโรงเรียนให้เขาเรียนหนังสือได้คืออย่าไปทิ้งเขาเพราะในท้ายสุดแล้วเนี่ยภัยมันก็จะเกิดกับพวกเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะมีบางคนที่เขากลัวเนื่องจากเขาเนี่ยไม่มีสถานะถูกต้อง
ครับ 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 อืม อ๋อ ครับ อืม ครับ ใช่ อืม อื
ก็เลยแบบคล้ายๆงอกๆแงกๆอยู่อ่า
ม ก็ไม่ไม่รู้จะทำยังไงดี
ก็กลายไปเป็นอยู่ที่ชายขอบเพราะฉะนั้นลูกหลานก็อาจจะไม่มีโอกาสได้รับการศึกษาแล้วก็ไม่มีโอกาสได้รับเรื่องของการบริการสาธารณสุขและอื่นๆเพราะความกลัวเนี่ยค่ะ
อืม ครับ ในบางครั้งสังคมอาจจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว แต่ถ้าเกิดท่านสสพูดอย่างนี้เนี่ย
อืม
เรื่องของสิทธิพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณสุขหรือเรื่องการศึกษา
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
มันถือเป็นพื้นฐานในการสร้างประเทศ
มันเป็นพื้นฐานโดยธรรมชาติเลยค่ะ <laughs> แล้วก็รัฐบาลใดก็แล้วแต่นะคะถ้าเผื่อสนใจใยดีกับปัญหาประชาชนจริงๆเนี่ยสองเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เป็นอาวุธที่รัฐบาลจะมอบให้กับใครก็ตามนะคะที่เป็นคนไทยเนี่ยก็ลุกขึ้นไปมีโอกาสในการที่จะเติบโตแล้วก็ไปตามศักยภาพและสามารถจะประกอบอาชีพได้อย่างเสรีและเป็นธรรมลองนึกสิคะถ้าเผื่อไม่สบายดองดองแดงแดงอยู่เราจะลุกขึ้นไปดำเนินหน้า
ครับ อืม ครับ อืม จะทำอะไรได้
หรือว่าไม่มีการศึกษาเลยอย่างเงี้ยต้องยอมรับว่ายากมากเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสองเรื่องเนี่ยต้องไม่ถือว่าเป็นอะไรที่มันเก๋ไก๋นักหนาแต่ต้องถือว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกคน
ครับ แล้วก็ต้องได้ให้ดีที่สุดด้วย
ที่รัฐบาลควรจะต้องจัดให้ได้ดีที่สุดใช่ค่ะ
อืมซึ่งมันก็กลายเป็นว่า
ใช่
มันไม่ใช่แค่ประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่มันหมายถึง
โอ้จริงๆต้องคิดถึงประโยชน์เราอะค่ะ
ประโยชน์ส่วนรวมของทั้งประเทศเลย
ค่ะ เอาลองคิดง่ายๆสิคะว่าถ้าเราไม่มีคนง่อยเปลี้ยเสียขาไม่มีคนไม่สบายอยู่รอบๆเนี่ยนะคะ
ครับ อืม ครับ
เราก็มีแต่คนแข็งแรงช่วยกัน
ทุกคนการศึกษาทั่วถึง
ช่วยกันทำงานทำการนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นภาระกับใครเช่นเดียวกันกับเรื่องการศึกษาค่ะเราจะปล่อยให้คนเช่นไม่รู้หนังสือเลยมันก็จะกลายไปเป็นภาระของพวกเราเอง
ครับ
ที่เราจะต้องเสียภาษีไปแล้วเงินส่วนหนึ่งแทนที่ต้องเอาไปการพัฒนาประเทศพัฒนาอะไรได้ในภาพรวมนะคะก็จะต้องเจียดส่วนหนึ่งเนี่ยไปช่วยตรงนี้โดยมันไม่มีความจำเป็นเลยเพราะฉะนั้นสู้ว่ารัฐเนี่ยดำเนินการให้โดยความเข้าใจของคนทุกทุกคนที่เป็นคนไทย
อา ครับ
ที่เข้าใจว่านี่คือเรื่องสำคัญที่สุดแล้วก็จะช่วยให้ความมั่นคงของพวกเราเองนะคะเกิดขึ้นได้จริง
ทีนี้เมื่อกรรมาธิการมีการกำหนดเงื่อนไขมาเรียบร้อยว่าบุคคลใดถือเป็นบุคคลกลุ่มนี้บ้าง
ค่ะ อุ้ยไม่ใช่อ๋อเฉพาะคำจำกัดความอย่างเดียวกับกรรมาธิการที่พิจารณากฎหมายคะ
ครับ อ๋อเฉพาะคำจำกัดความ
ใช
และกระทรวงก็หลังจากนี้
่แล้วก็เงื่อนไขหลักๆเท่านั้นเองว่า
ครับ
จะต้องมีคณะกรรมการขึ้นมากี่คนประกอบด้วยใครบ้างนะคะแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็จะต้องเป็นคณะกรรมการชุดนี้ค่ะที่จะต้องคิดกรอบแล้วก็จะต้องไปให้กระทรวงนะคะ
อืม
ที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกจะเป็นระเบียบออกกฎกระทรวงมาเพื่อที่จะทำให้การดำเนินการให้สัญชาติกับคนไทยพลัดถิ่นเหล่านี้เป็นจริงได้
มันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่คนต่างด้าวจะสวมสิทธิ์หรือว่าแอบอ้างการใช้สิทธิ์จากคนไทยพลัดถิ่นแบบนี้
คงจะมีความพยายามอยู่นะคะ
ครับ
<laughs> ทีนี้ประเด็นนิดเดียวก็คือว่าคนที่เป็นคณะกรรมการนั่นแหละค่ะที่จะต้องมีความซื่อสัตย์เป็นอย่างใหญ่หลวง
อืม ครับ
แล้วก็ต้องเอ่ออย่าไป เอาประโยชน์จากกฎหมายหรืออาจจะเป็นช่องโหว่ซึ่งมันหมายถึงว่าพอกฎหมายให้กลายไปเป็น อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นดุลยพินิจก็ต้องไปตกอยู่กับกรรมการและคราวนี้เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของกรรมการหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็ต้องระวังระวัยกันดูว่าอย่าให้ไม่ใช่จ่าย ห้าพัน บาทเหมือนเวลานี้ที่เป็นอยู่นะคะบัตรประชาชนที่จริงเขาไม่ต้องมามาเข้ากระบวนการพวกนี้เลยที่จริงมีคนบอกง่ายมากเลย ห้าพัน บาทก็ได้แล้ว
เรียบร้อยเลย
เพราะว่าคือเพราะว่าคือเขาไปเอาสวมสวมรอยจะเป็นบัตรของคนที่ตายไปแล้วก็ดีหรืออะไรก็ดีอย่างเงี้ยค่ะก็มีคนเขาทำนี้เยอะค่ะ
ครับ อยากถามว่าตรง มันมีตอนนี้มันก็
ก็เกิดอยู่ตอนนี้ก็เกิดอยู่เพราะฉะนั้นจริงๆก็คงไม่ต้องมานั่งพิสูจน์ตรงนี้ด้วยซ้ำคือถ้าคนเขาอยากจะทำโดยวิธีลัดเขาก็ไปทำอย่างนั้นดีกว่า
ครับ
แต่คนเหล่านี้เขาจะเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเขาเองไงคะแล้วเขาคิดว่าฉันนี่เป็นคนไทยอ่าถูกถูกค่ะ
ใช่ เพราะเขาอุตส่าห์เรียกร้องมานะฮะ ครับทีนี้เราพอจะทราบเข้าใจอย่างชัดเจนพอสมควรแล้ว ช่วงสุดท้ายอยากจะให้ท่านสสได้ประชาสัมพันธ์หรือว่าได้บอกถึงความสำคัญเน้นย้ำกับคุณผู้ชมที่ดูรายการอีกสักครั้งหนึ่งว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยมีความสำคัญยังไงกับคนไทยทั้งประเทศบ้าง
ที่แน่ๆเลยอันที่หนึ่งคือคนไทยกลุ่มนี้นะคะคนไทยที่ถือว่าพลัดถิ่นหรือถิ่นพลัดเนี่ยนะคะก็จะได้ประโยชน์ไปอย่างที่สองก็คือสำหรับคนทั่วทั้งประเทศเนี่ยก็อย่างที่เคยคุยกันตะกี้นะคะว่ามันหมายถึงโอกาสที่พวกเราเองเนี่ยจะเป็น
ครับ ครับ
คนที่อยู่ได้อย่างปลอดภัยมั่นคงนะคะแล้วก็สันติสุขเนี่ยมันก็เกิดขึ้นนะคะคือถ้าคนเราที่เขาควรจะมีสิทธิ์แล้วเขาไม่ได้สิทธิ์เขาก็จะต้องอย่างนี้ค่ะนึกออกไหมคะก็ต้องมีการเรียกร้องตรงนู้นตรงนี้แล้วก็อาจจะทำความไม่เข้าใจเกิดขึ้นและมีโอกาสที่คนเช่นคนบางกลุ่มหมั่นไส้ขึ้นมานึกออกไหมคะแล้ววันนี้เนี่ยสังคมเราก็ก้าวเข้าสู่ความรุนแรงเยอะเราก็ไม่อยากให้เกิดของพวกนี้ขึ้นมาเลยนะคะก็ต้องเข้าใจก็คิดว่าน่าจะทำให้โอกาสที่เราอยู่อย่างสันติสุขคือคนกลุ่มหนึ่งที่เขาควรจะได้สิทธิเขาก็ได้รับคืนไปเขาก็จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขก็ถ้าคนมีความสุขตรงกลุ่มนี้กลุ่มอื่นๆก็น่าจะมีความสุขด้วย
ครับ วันนี้ชัดเจนนะครับท่านสสผุสดีนะครับขอบคุณมากครับ
ด้วยความยินดีค่ะดีค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็คงจะได้พูดถึงความสำคัญของพระราชบัญญัติฉบับนี้กับคนไทยพลัดถิ่นนะครับคุณผู้ชมหลายๆคนก็คงจะตระหนักแล้วก็เห็นความสำคัญกับพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ
เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดีถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรมคืนทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร
ความดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องช่วยกันทำ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สนับสนุนคนไทยทำดี
ถ้าคุณอยู่ในเหตุการณ์นี้ คุณจะเลือกทำยังไง
มาไม่ไม่เคยเห็นไงผัวเมียทะเลาะกันเนี่ยฮะ
คุณเลือกเข้าไปช่วย
ไม่กลับกูไม่รู้เรื่องไงฮะกลับไปกลับ กลับมา ไอ้
เป็นไรมากไหม เออเออไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น
ร่วมกันต่อต้านการใช้ความรุนแรงกับผู้หญิง หนึ่งเสียงของคุณช่วยหยุดความรุนแรงได้
คือเขาเป็นคนไทยคนหนึ่งที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยอยู่ในคือบรรพบุรุษทุกคนเป็นคนไทยสัญชาติไทยเชื้อชาติไทยจริงๆแล้วเขาก็คือคนไทยคนหนึ่งเพียงแต่ว่าโอเคมันอาจจะมีปัจจัยที่ทำให้เขาไม่สามารถเลือกได้ตอนที่เขาเกิดขึ้นมาแล้วเสียดินแดนไปณจุดๆนั้นแต่จริงๆแล้วเราควรจะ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 ควรจะครอบคลุมให้เขาได้สัญชาติไทยให้เป็นประชาชนคนไทยอย่างแท้จริง
ยังไงมนุษย์คนเราเกิดมาเนี่ยก็ควรจะได้ความเสมอภาคกัน ดังนี้ถ้าสมมุติเราไม่รับเขาเราจะให้เขาไปอยู่ไหนอะคะในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ร่วมกัน แล้วก็เขาก็เป็นคนที่มีเชื้อชาติไทยอย่างเงี้ยขนาดคนที่เป็นฝรั่งหรือว่าเป็นคนต่างๆเนี่ยมาเกิดในประเทศไทยเรา ยังมีโอกาสได้สัญชาติไทยเลย หรือว่าเราไปเกิดอเมริกาเรายังมีโอกาสได้สัญชาติอเมริกาเลย ในฐานะที่เป็นมนุษย์เนี่ยแล้วมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่เชื่อไม่ใช่เรื่องลำบาก
ถ้าเรามาอยู่ในเมืองไทยแล้วเราไม่ได้ถูกยอมรับในการมีสัญชาติไทยอย่างเงี้ยการที่จะทำอะไรมันก็ลำบากครับมันก็เหมือนกับว่าการที่ให้สิทธิ์เขาให้สัญชาติเขาอ่ะเหมือนกับว่าเรารองรับความเป็นสิทธิมนุษยชนกับเขาแล้วไงครับไม่ใช่เลือกปฏิบัติว่าเออเขา ถูกพลัดถิ่นมาอะไรก็กลายเป็นคนไม่มีสัญชาติซึ่งเขาก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ในประเทศนี้ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับประเด็นในวันนี้ที่เราได้นำเสนอคงพอจะทำให้สังคมไทยนั้นได้เข้าใจถึงปัญหาของพี่น้องชาวไทยเราอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ต้องดำเนินชีวิตบนความยากลำบากเมื่อพระราชบัญญัติฉบับนี้ผ่านความเห็นชอบและก็มีผลบังคับใช้ตามกฎหมายนะครับสำหรับวันนี้รายการกฎหมายใกล้ตัวหมดเวลาลงแล้วนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ